โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่จะมาแนะนำวิธีการติดซิปด้วยจักรนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งอันแรกที่เราจะให้ดูเนี่ยจะเป็นการติดซิปแบบ การเย็บซิปแบบพับกลับด้าน หรือการเย็บซิปด้วยจักรแล้วก็ทำการพับกลับด้านนั่นเองนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือวิธีการเย็บแบบนี้นะคะ ก็คือให้เราเนี่ยคว่ำฟันซิปแบบนี้ที่ไม่มีฟันซิปแบบนี้นะคะ คว่ำลงตรงตัวผ้า หรือตรงหัวที่เราจะทำการติดซิปนั่นเองหรือบนชิ้นงานที่เราจะทำการติดซิปนะคะ โดยการคว่ำฟันซิปลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการไงคะ เราก็จะทำการเอาเข็มกลัดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้เนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้เข็มค่ะ ทำการสอย ด้านบนก่อนแบบนี้นะคะ สอยด้านบนที่เหลือเห็นไหมคะ เราก็ทำการสอยเลย แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สอยยึดเขาก่อน วิธีการติดซิปง่ายๆเลย ถ้าเรายังไม่ชำนาญในการติดซิปด้วยจักรใช่ไหมคะ ก็ใช้การสอยหรือเนาแบบนี้ไปก่อน มันจะช่วยให้มันไม่เลื่อนนั่นเอง เวลาเราเดินเนี่ยมันจะไม่เลื่อนนะคะ แบบนี้ เราจะให้ดูแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเรากลัดเข็มกลัดด้านล่างไว้ก่อน เอาฟันซิปคว่ำลงไปนะคะ แล้วก็ให้ตัวซิปเนี่ยเสมอกับขอบงานของเราที่เราจะติดซิปแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ทำการเอาเข็มหมุดเข็มกลัดกลัดไว้ตรงข้างด้านล่างก่อนอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำการสอยด้านบน สอยหรือเนาด้านบนแบบนี้ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ค่อยเอาไปเดินจักรนะคะ แค่นั้นเองนะคะ โอเค พออย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอาผ้าอีกชิ้นหนึ่ง เอาเข็มกลัดเข็มหมุดออกแล้วเราก็ใช้ผ้าอีกชิ้นหนึ่งค่ะวางทบลงไปแบบนี้ โดยการใช้ด้านหน้าชนด้านถูกชนกับด้านถูกนี้คว่ำลงไปเลย แล้วเราก็เอาเข็มกลัดกลัดอีกทีหนึ่งให้เขาเสมอกับตรงนี้เนาะให้ผ้าซับในเนี่ยเสมอ เสร็จแล้วเราก็นี่เลยค่ะกลัดเข็มกลัดด้านล่างอีกทีหนึ่งแบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไปเดินค่ะ เดินโดยใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ตีนผีที่เป็นตัวเย็บจักรเย็บซิปโดยเฉพาะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการเย็บกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการเย็บกันเนอะก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะเย็บนะคะ เพื่อนต้องเปลี่ยนตีนผีนะคะ ให้เป็นตีนผีแบบที่ใช้ในการเย็บซิปโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งมีลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ โอเค เราก็จะเปลี่ยนลงไปนะคะเปลี่ยนลงไปก่อนเนาะ โอเค เราก็จะเอาผ้าลงมาวางเลยแบบนี้นะคะ ลงไปวางเลยนะคะ แบบนี้ โอเค สังเกตนะคะว่าตีนผีตรงนี้จะอยู่ชิดขอบเลยนะคะ ชิดขอบซิปเลยนะคะ เห็นไหมมันจะอยู่ชิดขอบซิปพอดีเลยนะคะ นั่นก็คือ1ตีนผีพอดีนะคะ มันจะออกมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะคะจับให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มันจะได้กับ1ตีนผีตรงนี้นะคะ เห็นไหมชัดๆกันไปเลยนะคะ มันก็จะอยู่ขอบพอดีของขอบซิปเลยนั่นเองนะคะ โอเค ย้ำก่อนนะคะ แล้วก็เดินแบบตรงๆ เดินไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เดินเลยไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ การเย็บตีนผีการเย็บซิปนะคะ แบบนี้นะคะ ด้วยจักรนะ เพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนหัวตีนผีนะคะ ให้เป็นแบบเย็บซิปเนาะ มันจะทำให้เราเย็บง่ายขึ้นนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ โอเค แล้วก็เย็บตรงๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนหมดเนาะ แล้วก็ทำการย้ำแบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ ตัดได้ออกก่อนนิดนึง ฟับ โอเค โอเคค่ะ หลังจากที่เราไปเย็บเห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ 1ตีนผีของตัวตีนผีสำหรับเย็บจักรเนาะก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เราก็ทำการขลิบบนหัวนะสำหรับการทำเย็บด้วยจักรและพับกลับด้านก็ต้องทำการขลิบใยออกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราลองพลิกกลับมาดูอีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้สำหรับการติดซิปด้วยจักรนะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆไม่ยากเลย เสร็จแล้วเราก็ทำการเย็บทั้งสองข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะได้แล้วสำหรับการเย็บซิปด้วยจักรนะคะ ก็ไม่ยากเลยก็ลองเอาไปทำดูนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับการติดซิปด้วยจักรนะคะ ก็อันนี้จะเป็นการติดซิปนะคะสำหรับการติดซิปบนผ้ากุ้นขอบแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการติดเนี่ยง่ายๆเลยจะต้องทำการสอยแบบนี้ก่อนนะคะ สอยแบบนี้ก่อนให้ทั่วนะคะ เพื่อจะหาตำแหน่งนะคะ แล้วก็ต้องการเพื่อป้องกันไม่ให้มันเลื่อนด้วยนะคะ ในการสอยของเราหรือสอยหรือเนาของเราเนาะ เพื่อจะได้ไม่เลื่อนนะคะ เวลาเราไปลงด้วยจักรหรือเย็บด้วยจักรนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราจะ เย็บซิปแบบผ้ากุ้นขอบนะคะ แนบกับผ้ากุ้นขอบแบบนี้เนาะ เราจะต้องทำการนะคะ สังเกตว่าฟันซิปเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าตัวขอบผ้ากุ้นเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเย็บเนี่ยเราจะใช้ ด้านนี้นะคะ กุ้นขอบด้านนี้ค่ะ เป็นตัวกำหนด หรือเป็นตัวเป็นเส้นเดินจักรนั่นเองนะคะ เป็นตัวกำหนดหรือว่าเป็นตัวที่ใช้ในการเดินจักรนั่นเองตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราติดต่ำ ถ้าเราติดสูงไปเนี่ย เห็นไหมคะ มันก็จะทำให้มันขาด แต่ถ้าเราติดประมาณนี้ สังเกตนะ อุ๋ยจะ ทะลุจากด้านนี้เข้าไป ตรงขอบนะคะ นี่เข้าไปเนาะให้ดู เห็นไหมคะ เวลาเย็บออกมามันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมเห็นเข็มไหมที่หวิทะลุเข้าไปเห็นไหมคะมันจะอยู่ประมาณแบบนี้มันก็จะทำให้ติดแบบสวยงามนะคะถ้าเราติดสูงเกินไปมันก็จะอยู่ปลายนี้ซึ่งมันจะทำให้หลุดได้นะคะก็ถ้าจะให้สวยงามก็อยู่ประมาณแบบนี้นะคะถ้าจะติดซิปนะคะกับผ้ากุนขอบนะคะต้องให้ต่ำลงมานิดนึงแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการเย็บกันเลยค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนตีนผีให้เป็นแบบนี้นะคะเป็นสำหรับการเย็บซิปเนาะโอเค ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเย็บกันเนาะเลยเริ่มจากจุดกึ่งกลางนะคะ เย็บกันเลยนะคะย้ำ เราไม่ต้องเย็บสุดนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะเป็นตัวกำหนดเส้นในการเดินเส้นเนาะ โอเค ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆบิดไปนะคะ โอเคเราก็ย้ำเลยนะคะประมาณนี้โอเค เราก็ไปต่อเลยนะคะอีกด้านหนึ่ง ปึ๊บ กดลงนะคะแล้วก็เย็บย้ำ หนึ่ง แล้วก็ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเย็บ ซิปด้วยจักรนะจ๊ะวิธีที่2นะจ๊ะโอเคค่ะ โอเคค่ะหลังจากที่เราเย็บเนาะเห็นไหมสังเกตว่าเห็นไหมคะ เส้นด้ายเห็นไหมคะก็จะอยู่พอดีกับ ตรงที่เป็นเขาเรียกว่าซิปมันจะมีรอยเส้นใหญ่ๆค่ะมันจะอยู่พอดีตรงนี้เลยส่วนด้านหน้าเห็นไหมคะก็จะพอดีขอบเลยเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะพอดีขอบเลยนะคะแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับการเย็บจักรนะคะสำหรับการเอาซิปมาวางลงบนขอบผ้ากุ้นแล้วก็เย็บลงไปที่จักรนะคะสรุปแล้วก็คือว่าต้องทำการสอยหรือเนาก่อนที่จะไปเย็บจริงนะคะแล้วก็สังเกตจากที่ ตรงฟันซิปด้วยว่าตรงนี้จะต้องเท่ากันนะคะแบบนี้นะคะแบบนี้เนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับการติดซิปอีกหนึ่งวิธีค่ะ